ครับผม
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง เป็นเรื่องที่
ได้ได้ได้
หนุ่มๆนะฮะให้ความสนใจกันพอสมควร ดาราสาวชาวญี่ปุ่นก็คือคุณมิยาบิครับ
ครับ
ที่เขามีข่าวแบบออกมาว่าเป็นโรคเอสหรือแม้กระทั่งมีข่าวถึงขั้นว่าเธอเสียชีวิตคือยังไงครับนี่หวาดผวากันทั่วประเทศเลยครับท่าน
คุณเกริ่นซะนานเลยนะ
อ่าใช่ครับท่าน
อืมเข้าทางคุณเลยสิ
อ๋อเปล่าครับพอดีอันนี้ต้องขยายความนิดนึง
เรื่องที่เธอเสียชีวิตก่อนแล้วกันนะครับ
อ๋อใช่ใช่ครับรู้สึกข่าวนี้จะมาก่อนใช่ไหมฮะอืม
ใช่เรื่องที่เธอเสียชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิที่ญี่ปุ่น
ครับผม
อืมก็มีแหล่งข่าวสองแหล่งข่าว
ครับท่าน
จาก Twitter เธอทวิตเตอร์ขึ้นมาว่าเธอปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงขอบคุณมากอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอีกแหล่งข่าวหนึ่งบอกว่ามาจากบล็อกส่วนตัวของเธอ
ครับผม อืม
ก็โพสต์ภาพเธออยู่กับเพื่อนๆในหลังจากเหตุการณ์สึนามิ
อ๋อ อ๋อ อ๋อสบายใจขึ้นเยอะครับครับท่าน
สบายใจนะครับแล้วส่วนอีกเรื่องนึง
ครับท่าน
เรื่องที่เธอเป็นเอดส์ใช่ไหมผมมีข้อสังเกตอยู่สามอย่างแล้วกัน
ครับท่าน
ข้อแรกข่าวบอกว่าแพทย์ออกมาเปิดเผยใช่ไหมครับแพทย์ออกมายืนยันด้วยจรรยาบรรณของแพทย์อ่ะ
อืม อืม
แพทย์จะไม่สามารถออกมาเปิดเผยได้ว่า
อ๋อ
คนไข้ของตนเองอ่ะ
ครับครับ
เป็นเอดส์หรือว่าเป็นโรคร้ายอะไรนี่คือจรรยาบรรณของเขา
อืม ครับผมอ๋อถ้าเกิดว่ามีการเปิดเผยจากแพทย์จริงๆเนี่ยมันผิดจรรยาบรรณ
ผิดจรรยาบรรณแพทย์คืออย่างที่สองนะคุณจรเรื่องโรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาลเนี่ยชื่อว่าโรงพยาบาลอังโคคุจิคุ้นไหม
อังโคคุจิเดี๋ยวมันเหมือนอะไรสักอย่างในวัยเยาว์เอ๊ะเฮ้ยมันเหมือนชื่อวัดเลยครับท่าน
ใช่มันเป็นชื่อว่าของ อี คิว ซัง
ฮะ
มันไม่มีจริง
อ๋อวัดอังโคคุจิ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออใช่ถึงว่าคุ้นๆว่าเคยได้ยินเขาเอาไปใช้เป็นชื่อโรงพยาบาลเหรอครับโอ้โหตายแล้วอ่ะครับครับ
อ่า ชื่อโรงพยาบาลอ่า อ่ะข้อที่สามเลยดีกว่า
ครับ
นายแพทย์คนนี้ชื่อว่าโฮนิคาวะ
โฮเนคาวะ
ไม่คุ้นหรอกคุณไม่คุ้นหรอกเพราะว่าปกติคุณจะได้ยินแต่ชื่อเขา
จริงเหรอผมเคยได้ยินชื่อเขาด้วยเหรอ
ใช่ใช่แน่นอน
อันนี้คือเป็น
ชื่อเต็มๆของเขาคือโฮนิคาวะซูเนโอะ
โอ้ยซูนิโอโดเรมอนเนี่ยนะ
ใช่ get หรือยังครับคุณจร
โอ้โหท่าน
แต่ที่สำคัญที่สุดครับก็คือสื่อบ้านเราเอามาตีแผ่เมื่อวันที่สิบเมษายน
ครับ ครับผม อืม
จริงๆข่าวนี้มันมีตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนแล้วล่ะมาจากสำนักสำนักข่าวอัลจาซีรา
อัลจาซีรา
น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ
อ่าฮะครับ
แต่มันออกมาวันที่หนึ่งเมษายนไง
นั่นก็คือวันเม ษายน
April Fool Day
April Fool Day ก็คือเมษาโกหก
ใช่ใช่แต่สื่อบ้านเราก็มาตีข่าวแถมช้าไปอีกสองอาทิตย์กว่า
อืม ครับผม โอ้โห
สิบวันนะคุณ
ดีเลย์มากเลยครับท่าน
ก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมา
ครับท่านโอ้โหนี่ลงทุกหน้าเว็บเลยนะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องครับ
อืมอืม
เรื่องนี้โอ้โหนี่เขาเรียกว่า panic panic
อ่า
ตื่นตระหนกกันทั่วประเทศเลยครับท่านก็คือเรื่องราวของการที่ไทยคมเนี่ยล่มครับจอดับครับท่านแล้วก็พูดกันใหญ่ส่งต่อกันใหญ่ว่าปฏิวัติแน่ๆเลยจะเกิดรัฐประหาร
อ่าอ่าครับครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดอ่อนนะผมก็
ครับท่าน เฮ้ยโอ้เฮ้ยท่าน ท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านแหมผมขออภัยครับเอ่อคือเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนจนเกินไปใช่ไหมครับอ๋อโอเค
อ่า เอาไว้หลังไมค์หลังไมค์
อ๋อครับผมโอเคงั้นเอ่อเรื่องนี้ดีกว่าท่านวัยรุ่นเห่อกันมากหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในโลกแบบออนไลน์โลกแบบมือถือ
อืมอืม อืมครับครับว่าไงครับ
เรื่องของสึนามิ
ครับ
ที่เขาจะชอบแบบส่งต่อบอกต่อกันว่าเนี่ย อีกหกชั่วโมงจะเกิดสึนามิแล้วให้ส่งต่อด้วยเออแบบ
อื มฟังไม่ได้สับจับไปประเดียดข้อมูลน่ะมันเกิดการผสมปนเปกันมั่วหมดละเขาบอกว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวขนาด
ครับ
เจ็ดจุดหนึ่ง ริกเตอร์ที่นอกชายฝั่งประเทศฟิลิปปินส์อาจจะทำให้เกิดสึนามิ
ครับ อืม
มาถึงที่ประเทศไทย
อืม
ภายในหกชั่วโมง
ถ้า
ถ้า
และอาจ
อาจ
คือมันก็เป็นคำที่อยู่ในข่าว
แค่นี้แหละ อาจจะเป็นแค่ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งร้อยสี่สิบตัวอักษรเท่านั้น
ครับผม
เกิดสึนามิเข้าไทยอีกหกชั่วโมง
คือเอาสั้นๆไปเลยเพราะฉะนั้นคำหรือว่าข้อความเนี่ยก็มีการตกหล่นไปเยอะ
อืม ใช่แล้วทีนี้ก็เอาไปอะไรนะ broadcast broadcast กันต่อ
อืม
บี บี กันต่อไปยาวสมมติว่าคุณจรได้ข้อความวันนี้แล้วคุณแบบหกชั่วโมงอีกหกชั่วโมงแต่นี่มันคือหกชั่วโมงเมื่อประมาณกี่เดือนที่แล้วแล้วอะ
อืม ท่าน อืม โอ้โหเราเพิ่ง
นี่มันกี่ชั่วโมงไปแล้ว
เพิ่งจะส่งต่อกัน
ใช
ห่ลังจากที่เขาเริ่มส่งกันเมื่อนานมาแล้ว
ผมว่าทุกวันนี้คนที่ใช้ บี บี ก็ยังอาจจะยังได้ข้อความนี้อีกนะหกชั่วโมงจะเกิดสึนามิเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
อืม ต่อต่อกันมา
เห็นเห็นได้มากด
อืม
กดกดไม่ค่อยคิดอะไรกันไงผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาใช้เวลาคิดนานเท่าไหร่ที่จะ broadcast ข้อความหรือว่าจะส่งต่ออะไรก็ตาม
อืม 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 อืมหลังจากที่มีโอกาสได้พูดคุยนะครับกับท่านผู้เชี่ยวชาญของเราท่านเด่นของเราเนี่ยนะครับก็เป็นอันสรุปได้นะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องราวของเทคโนโลยีของเราเนี่ยนะฮะมันก้าวล้ำไปไกลมากๆเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารที่
ครับ อืม ใช่ครับ ครับ
หลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาในทั้งโทรศัพท์มือถือของเรา
ครับ
เออหรือว่าอาจจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆ อีเมลเอ่อ Twitter Facebook อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะมันหลั่งไหลเข้ามาได้อย่างรวดเร็วมากๆแล้วการที่เราจะส่งต่อเนี่ยนะครับมันก็สามารถส่งต่อได้อย่างง่ายดายด้วย
อืม ถูกต้องครับ ใช่
ท่านเองอาจจะคิดว่าถ้าเกิดเราไม่รีบส่งข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปให้เพื่อนๆหรือคนอื่นๆเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายก็ได้ลองคิดดูนะครับว่าถ้ามันเป็นข่าวเท็จเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดขึ้นมา
อืมอืม นั่นสิครับ
แล้วท่านส่งให้คนอื่นเนี่ยนะครับมันจะก่อให้เกิดความเสียหายขนาดไหนอาจจะก่อให้เกิดความแตกตื่นทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นตระหนกขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีปัญหาเป็นปัญหาในวงกว้างก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องคิดวิเคราะห์เมื่อท่านได้รับข้อมูลข่าวสารพวกนี้มาคิดกันให้ดีก่อนส่งต่อละกัน
ใช่ครับ เห็นด้วยกับคุณจรอย่างยิ่งครับ
ครับผมคิดก่อน forward นะครับท่านอ่ะแต่แน่นอนนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะท่านผู้เชี่ยวชาญของเรานะที่
ครับ ครับผม
ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับผู้ช่วยศาสดาพิเศษเด่นอังคารวงสวรรณเขตนครอุดรรัตติยาอาภรณ์รักษาราชการแทนผู้รักษาราชการสำนักงานข่าวกรองอิสระ
ครับ
อันนี้ตำแหน่งหรือว่าชื่อครับท่าน
ชื่อพระท่านตั้งให้ครับ
ครับท่านที่ให้เกียรติมาสนทนากับเรานะฮะแล้วก็ไขข้อเท็จจริงกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับท่าน
ครับ ครับผม ไหว้พระเอกครับ
ครับผม <laughs> ไว้เท้าครับกราบเท้ากราบเท้า เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับกับสิบอันดับประจำสัปดาห์ของเราในสัปดาห์นี้นะครับขอนำทุกท่านครับเข้าสู่สิบอันดับข่าวที่เขาเล่าว่าแล้วน่าแตกที่สุดครับอันดับสิบครับมนุษย์ต่างดาวบุกโลก ล่าสุดนะครับเพิ่งเจอศพมนุษย์ต่างดาวครับที่สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นเศษไก่กับขนมปังครับ อันดับเก้าครับมีแฮมเบอร์เกอร์สำหรับคนถนัดซ้ายขายในโลกแล้วครับอ๋อรู้แล้วถ้าคนถนัดซ้ายจับอย่างนี้ครับ ถ้าคนถนัดขวา จับอย่างนี้ครับ ลึกซึ้งครับ อันดับแปดครับนกเพนกวินบินได้นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับสำนักข่าวของอังกฤษนะฮะก็สร้างเรื่องสนุกขึ้นมาครับว่าเพนกวินบินได้ครับ อันดับเจ็ดครับแมวเหมียวบอนไซครับขายแมวที่เลี้ยงในขวดได้ครับเฮ้ยไปอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะแมว อันดับที่หกครับนาฬิกาบิ๊กเบนแลนด์มาร์คแห่งกรุงลอนดอนตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแล้วครับเป็นนาฬิการะบบดิจิตอลโอ้โห ทันสมัยนะเราอะ อันดับห้าครับไข่ไก่ปลอมครับสองฟองสองฟองสองฟองไข่ไก่นี่ยังปลอมกันได้อีกเหรอครับเนี่ยแต่ยังว่าแหละครับช่วงนี้ไข่แพงมากครับปลอมได้ก็ปลอมไปเถอะครับเผื่อจะได้ถูกลงบ้างเนาะโอ้ย อันดับสี่ครับสตีฟจ็อบส์ตายแล้วครับ เล่นเอาฮาให้หงายหลังเลยนะครับเนี่ยเมื่อเจอสตีฟจ็อบส์อีกครั้งครับพร้อมกับคำทักทายที่ว่ามีคนบอกว่าผมตายแล้วอ่ะ อันดับสามครับฝนนิวเคลียร์จากญี่ปุ่น อย่าลืมเอาไอโอดีนทาคอด้วยนะทุกคน อันดับสองครับลุงยามเยิบหมา ก็แค่คนรักหมาคนหนึ่งอะครับกลับถูกสังคมประนามว่าเขาไปมีสัมพันธ์ทางเพศกับหมา และอันดับที่หนึ่งข่าวที่เขาเล่าว่าแล้วหน้าแตกที่สุดคือ บอลไทยจะไปบอลโลกแล้วพวกเรา สู้ๆนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าข่าวสารต่างๆทุกวันนี้นะครับมันรวดเร็วซะเหลือเกินนะครับสื่อนั้นว่าอย่างสื่อนี้ว่าอย่างคนนั้นเล่าอย่างคนนี้บอกมาอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเอาเป็นว่าใช้เวลาพิจารณาข่าวสารเรื่องราวที่เราได้รับมานะฮะเพิ่มอีกสักนิดวิเคราะห์ให้ละเอียดอีกสักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าได้มายังไงก็ส่งต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับคิดกันสักหน่อยครับเพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับและหัวเนี่ยก็ไม่ได้มีไว้ตัดผมอย่างเดียวนะครับและก่อนจากกันวันนี้นะครับเรามาดูผลการทดลองของเรากันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
เอาละครับ ผมก็ได้ผลการทดลองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากการทดลองครับ นมเปรี้ยวครับ ครั้งแรกเขาวัดได้ เก้าสิบเจ็ด ไอ้นมเปรี้ยวที่เขาว่าเนี่ยครับ มันจะลดได้จริงหรือเปล่า หมดกระป๋องเลยนะครับ เปล่าเลยครับ ผลออกมาแล้วหลังจากที่เขาได้ดื่มนมเปรี้ยวไปนะครับผม หกสิบสี่ ครับ เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เชิญครับ หลังจากดื่มนมเปรี้ยวแล้ว เหลือ หกสิบสี่ ขั้นต่อไปใบว่านลางจืด ครั้งแรกเขาวัดได้ เจ็ดสิบแปด หลังจากที่เคี้ยวแล้วครับ ได้ ห้าสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ เกินครับ เออ เชิญครับ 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 ขั้นต่อไป หอมใหญ่ทอด ครั้งแรกเขาวัดได้ แปดสิบหก ทดลองกินหอมใหญ่ทอดครับ ว่าจะลดได้จริงหรือเปล่าครับ หลังจากที่กินหอมใหญ่ทอดแล้วเหลือ แปดสิบสอง แปดสิบสอง งั้นเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ขั้นสุดท้ายครับ ใบฝรั่ง ครั้งแรกเขาวัดได้ เก้าสิบเอ็ด นี่เลย เคี้ยวใบฝรั่งครับ มันจะลดได้จริงหรือเปล่าครับ หลังจากที่ได้ทำการทดลองกับใบฝรั่งไปแล้วนั้น ผลออกมาครับ เจ็ดสิบหก ครับ ก็ยังเกินอยู่ครับผม เชิญครับ เชิญครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ไปครับ เชิญเลยครับ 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 เออ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่เมาแล้วขับ สรุปว่าทุกคนก็ไม่มีใครรอดเลยครับ เอาละครับ ท่านผู้กำกับครับ ผมมีข้อสงสัยครับ จากสถิติที่เราทดลองกันเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่าแต่ละคนเนี้ยลดลงใช่ครับ
ลดลงครับ
ลดลงในปริมาณที่นิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับ ท่านผู้กำกับพอจะอธิบายให้ผมและท่านผู้ชมทางบ้านได้เข้าใจไหมครับว่า
ครับ ครับก็
เหตุใด
ในในส่วนที่บอกว่าใบ
ใบฝรั่ง
ใบฝรั่งใบ
ใบ ว่านลางจืด
ใบว่านลังจืด
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวแล้วก็หอมใหญ่
หอมใหญ่ทอดครับผม
นะครับอาจจะช่วยในเรื่องของกลิ่นฉุนลดกลิ่นฉุนลดปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจ
ครับผม
นะครับเครื่องตรวจวัดลมหายใจก็จะวัดแอลกอฮอล์ใน ลมหายใจ
ครับ
นะครับแต่ว่าในข้อหาจริงๆก็คือขับรถขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าสภาพอาการขณะตรวจเนี่ยไม่พร้อมนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบถามว่า สอบถามจากพฤติการหรือคำพูดหรืออาจจะให้เดินนะครับถ้าอยู่ในพฤติการที่ไม่สามารถจะขับรถต่อไปได้ก็จะส่งตรวจในขั้นตอนที่สูงขึ้นคือตรวจปัสสาวะหรือวัดในกระแสเลือดเลย
อ๋อ ก็เราสามารถตรวจวัดจากปัสสาวะได้
จากปัสสาวะได้จากในกระแสเลือดก็ได้
อ๋อ สรุปครับที่เขาว่ากันว่าใบฝรั่ง ใบว่านลางจืด นมเปรี้ยว หอมใหญ่ทอดนั้น จะช่วยลดปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดของคุณได้นั้น ไม่เป็นความจริงครับ เพราะยังไงซะตรวจมาก็ยังต้องเจออยู่ดีครับ งั้นวันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วครับ
และนั่นก็คือรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รักทุกท่านที่ติดตามนะครับ คุณสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ประกาศนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ พบกันทุกวันอาทิตย์ สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ไทย พี บี เอส ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไม่ได้มีไว้
เอาเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปแล้ว
สมองไม่ได้มีไว้ขั้นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด